คือเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นที่ลานเบียร์แห่งหนึ่งชายหญิงคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกันเนาะเขาไปเที่ยวลานเบียร์กำลังจะกลับละมอเตอร์ไซค์ก็จอดเรียงๆกันถูกไหม
อืม
แล้วคันเธออยู่ในสุดก็เลยต้องขยับคันข้างนอกออกมาก่อนจะได้เอาคันตัวเองออกมาได้ปรากฏว่าเจ้าของรถที่ถูกขยับอ่ะโมโหหนักมากมาต่อยเบ้าตาพวกอย่างนี้เลยดูคลิปค่ะ
เฮ้ยเหมือนหลังมืออะ
จริงเหมือนหลังมือเลยเนี่ยชายเสื้อดำคนนี้แหละค่ะโมโหหนักมากไปขยับรถเขา
โอ้ย
รถข้าใครอะแตะเงี้ยเหรอ
จริง เจ็บแทนได้ไหมอยากฟังแค่นี้
โอ้ย
โอ้โหเป็นมือถือของคุณกมลวรรณศรีสุวรรณนะคะเธอเองเจ็บที่เบ้าตาเลยค่ะ เหตุผลแค่ไม่พอใจว่าขยับรถเขาคำพูดของเขาว่ามึงถ่ายกูทำไมนั่นแหละค่ะหลังจบประโยคนี้ก็ฟาดเขาให้นักข่าวเลยไปคุยกับคุณกมลวรรณนะคะเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังละค่ะอย่างที่เกิดเลยไปลานเบียร์กับแฟนเนาะจังหวะขากลับก็คันของชายเสื้อดำอ่ะบัง
แล้วก็กำลังจะกลับบ้าน แต่ทีนี้มอไซค์หนูอ่ะมันจอดอยู่ด้านใน
ก็เลยต้องขยับแค่นั้นเอง เป็นวิถีของคนปกติเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
มันก็มีมอไซค์ด้าน คันอื่นอ่ะอยู่ด้านนอก
อืม
คันไหนบังก็ขยับคันนอกออกก่อน
อยู่แล้วหนูก็เลยขยับรถเขา
นะคะไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายไป
หนูเลยบอกว่า มึงทำเหี้ยอะไรกับรถกูอะไรประมาณนี้มึงขยับรถกูทำไม
เขา เหมือนคนเมาด้วยนะเธอว่า แล้วก็ตะโกนว่ามึงมาทำอืมอะไรกับรถอืมมึงก็แคบอืมอืมอะไรเงี้ยคำหยาบเต็มไปหมด
ทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บแฟนหนูอ่ะยกมือขอโทษเขาแทน ก็บอกว่า พี่ แฟนผมอ่ะขอโทษนะ
อืม
แฟนก็เลยหันไปยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษแทนแฟนผมแฟนผมไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้ผมอ่ะ
ไม่ได้กลาง
อ๋อ
ออกไม่ได้ก็เลยขยับรถพี่
ใส่ไม่ได้ก้าวร้าวด้วยนะ
เขาก็
เออ
พอยกมือไหว้ขอโทษก็อธิบายว่าแค่ขยับรถจะเอารถของตัวเองออกแค่นั้นแต่ชายเสื้อดำไม่ฟังเลยค่ะด่ารัวๆเลยนะคะ
พูดแบบใส่รัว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 เลยทีนี้หนูก็เลยหยิบ โทรศัพท์ใช่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายคลิปก็เหมือนตามคลิปเลยค่ะคลิปที่สองอ่ะ
แล้วยังผลักแฟนเธอล้มอีกและเข้าไปเตะซ้ำด้วย
พอหนูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บเขาก็เข้าเบ้าขวา
เออเธอก็เลยวิ่งไปปกป้องแฟนโดยการผลักอกผู้ชายเสื้อดำออกไปออกไปออกไป หลังจากนั้นก็ถ่ายคลิปอย่างที่เห็นเลย คือกลัวว่าถ้าหากเธอไม่เข้าไปเบรกอ่ะแฟนเธออาจจะโดนชายคนนี้กระทืบก็ได้
ครับ
อืม
เออแล้วก็มีกาดลานเบียร์เข้ามาห้ามตอนจบนะคะฟังดูค่ะ
เขาก็เลยเดินมาเลยเดินมาด่าหนูเลยบอกว่ามึงทำอะไรกับรถกูอะไรประมาณนี้มึงขยับรถกูทำไมทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บแฟนหนูอ่ะยกมือขอโทษเขาแทนหนูแล้วก็บอกว่าพี่แฟนผมมาขอโทษนะขอโทษแทนแฟนผมแฟนผมไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้ผมมาออกไม่ได้ก็เลยขยับรถพี่เขาก็พูดแบบใส่รัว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 เลยทีนี้หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ใช่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายคลิปเขาก็เข้าเบ้าขวาหนูเลยอันนี้หนูโดน
อือหือ
โหนก
บวมไหมบวมเนาะ
เออ
ช้ำๆจริงเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยไปแจ้งความเอาผิดนะคะว่าทำเกินกว่าเหตุผู้ชายต่อยผู้หญิงอะเธอก็ไม่ยอมหรอกนะคะล่าสุดคู่กรณีติดต่อมาอ้างว่าจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้
โอ้ยลงมาถึงแก้มเลยน่ะ อืม อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เบอร์ซะอย่างนั้น
จำไม่ได้ จำไม่ได้นี่ด้วยสาเหตุอะไร
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกบอกว่าไม่รู้เลยว่าแบบทำอะไรลงไปอาจจะผมเมาเกินไปมั่งนี่เขาก็อ้างเมาไง
เออ
โอ้น่ากลัวนะ
เอา
โอ้นั่นน่ะสิ
คือถ้าไปทำอะไรมาภาพตัดตลอดเงี้ยไม่
เออ
โอ้แล้วทำร้ายร่างกายคนด้วยนะ
ไหวนะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรอะคลิปชัดเจนอยู่
เออเออ
เออเออแต่คลิปมันชัด เจ็บแทนเลยอะดูคลิปแล้วอะ
เจ็บแทนเนาะ
เออเหมือนโดนเองอะ
อืม
อืม ฟาดงวงฟาดงาเหลือเกินนะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม